สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยข่าวนี้ครับเราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม โดยคลิปนี้นะครับแอดมินเนี่ยอัดในช่วง ห้าทุ่มกว่าๆเกือบจะเที่ยงคืนของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมครับ โดยมีการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นทั่วทั้งแนวหน้าของยูเครนเลยนะครับสำหรับข่าวในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ เหตุการณ์แรกครับเกิดขึ้น ในเขตของภูมิภาคคาคิฟครับ ในภูมิภาคคาคิฟนะครับมีการอัปเดตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ สอง จุดครับ จุดแรกท่านผู้ชมเห็นพื้นที่สีเหลืองตรงนี้ครับ มีการอัปเดตออกมาในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับว่าทางรัสเซียเนี่ยสามารถยึดพื้นที่เพิ่มเติมทางตะวันออกของหมู่บ้านซินคิฟกาได้ครับ ปัจจุบันนะครับทางรัสเซียยังคงพยายามเข้าตีหมู่บ้านซินคิฟกาแต่ยังถูกทางยูเครนนะครับเข้าสกัดกั้นทำให้หมู่บ้านซินคิฟกาในปัจจุบันยังกลายเป็นแนวปะทะอยู่ อีกเหตุการณ์หนึ่งครับอยู่ในภูมิภาคคาคิฟเช่นกัน ก็เป็นการรุกต่อเนื่องของทางรัสเซียท่านผู้ชมเห็นพื้นที่สีเหลืองตรงนี้ครับ พื้นที่นี้นะครับมีการอัปเดตออกมาในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ว่าทางรัสเซียได้มีการเข้ามายึดพื้นที่เพิ่มเติมได้ โดยการยึดพื้นที่ตรงนี้ครับทำให้กองกำลังของทางรัสเซียกำลังเข้าใกล้หมู่บ้านคอลิอาลิฟกาซึ่งคาดว่าทางรัสเซียนะครับน่าจะมีการโจมตีหมู่บ้านนี้ดูจากการรุกต่อเนื่องของทางรัสเซีย แต่ก็ไม่ใช่ว่าทางรัสเซียนะครับจะสามารถเข้ายึดได้ง่าย ทางยูเครนครับมีการวางแนวป้องกันสำหรับตั้งรับการลุกคืบของทางรัสเซียอยู่แล้ว เหตุการณ์ที่สองนะครับเกิดขึ้นบริเวณทางตอนใต้ของเมืองบักมุดครับ โดยพื้นที่บริเวณทางตอนใต้ของบักมุดนะครับมีการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นอยู่ สอง จุดครับ จากแหล่งข่าวของทางยูเครนนะครับได้มีการรายงานว่าพื้นที่บริเวณทางตอนใต้ของบักมุดซึ่งมีหลายจุดนะครับมีการอัปเดตออกมาว่าทางยูเครนได้มีการส่งกำลังเสริมเข้ามาเพิ่มเติมบริเวณนี้ หลังจากการเสริมกำลังของทางยูเครนส่งผลให้มีพื้นที่ สอง จุดที่ทางยูเครนสามารถยึดได้ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมครับ จุดแรกท่านผู้ชมเห็นพื้นที่สีฟ้าเข้มตรงนี้ ซึ่งอยู่บริเวณทางตอนใต้ของหมู่บ้านคลิชชิฟกาพื้นที่ตรงนี้ครับทางยูเครนเนี่ยสามารถลุกและยึดบางส่วนของหมู่บ้านคลิชชิฟกาได้แล้วท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามีส่วนหนึ่งของหมู่บ้านคลิชชิฟกาอยู่ภายใต้การควบคุมของทางยูเครน และมีการรายงานครับว่าทางยูเครนกำลังเร่งลุกเข้าบริเวณทางตอนใต้ของคลิชชิฟกาและคาดว่าจะรับการสนับสนุนการโจมตีจากทั้งทางตะวันตกรวมถึงทางเหนือของคลิชชิฟกาด้วย เราจะเห็นนะครับว่าหมู่บ้านคลิชชิฟกาในปัจจุบันมีการรุกทางตอนใต้ของยูเครนทางตะวันตกและการรุกจากทางเหนือทางรัสเซียนะครับยังคงรักษาหมู่บ้านคลิชชิฟกาเอาไว้ได้แต่การลุกระลอกใหม่ของทางยูเครนในครั้งนี้เราก็ต้องมาดูกันครับว่าหมู่บ้านคลิชชิฟกาจะสามารถตั้งรับการรุกของทางยูเครนได้หรือไม่พื้นที่อีกจุดหนึ่งครับอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านแอนดิลิฟกาโดยเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับทางแอดมินได้มีการรายงานว่าทางรัสเซียได้มีการเคลื่อนกำลังยึดพื้นที่บริเวณทางตะวันตกเฉียงเหนือของหมู่บ้านคูดิมิฟกาและอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของแอนดิลิฟกาหลังจากนั้นครับในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมหลังจะมีการอัปเดตว่าทางยูเครนได้มีการส่งกำลังเสริมเข้ามาเสริมแนวรบบริเวณทางตอนใต้ของบักมุดในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาครับทำให้ทางยูเครนมีการตีโต้กลับบริเวณนี้และสามารถยึดพื้นที่คืนจากทางรัสเซียได้การรุกของทางยูเครนบริเวณทางตอนใต้ของบักมุดยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมถึงมีการอัปเดตถึงการเสริมกำลังและคาดว่าการรุกจะมีความดุเดือดเพิ่มมากขึ้นบริเวณทางตอนใต้ของบักมุดเหตุการณ์ที่สามครับเกิดขึ้นในภูมิภาคโดเนตแต่อยู่ใกล้กับภูมิภาคซาปอริเซียครับตรงนี้ ท่านผู้ชมเห็นพื้นที่สีฟ้าเข้มตรงนี้ครับหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้แอดมินเคยรายงานไปแล้วนะครับว่าทางยูเครนได้มีการเข้าโจมตีพื้นที่ทางเหนือของหมู่บ้าน Urozhaine ทำให้กองกำลังของทางรัสเซียเนี่ยมีการถอยร่นออกมาในตอนนั้นครับพื้นที่บริเวณทางตอนเหนือของหมู่บ้าน Urozhaine นั้นยังกลายเป็นแนวปะทะอยู่แต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมครับมีการอัปเดตออกมาแล้วว่าพื้นที่บริเวณทางตอนเหนือของหมู่บ้าน Urozhaine อยู่ภายใต้การควบคุมของทางยูเครนแล้วครับรวมถึงปัจจุบันครับมีการรายงานว่าทางยูเครนเล็งส่งกำลังเข้าตีทหารรัสเซียที่ถอยร่นจากตัวหมู่บ้าน Urozhaine นะครับมาตั้งหลักบริเวณทางตอนใต้ของหมู่บ้าน Urozhaine อยู่ครับสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับมีแนวโน้มที่ทางรัสเซียจะสูญเสียหมู่บ้าน Urozhaine หากทางยูเครนสามารถยึด Urozhaine ได้เสร็จคาดว่าทางรัสเซียนะครับจะมีการถอนกำลังมาตั้งหลักที่ซาวิสเน่เป็นแนวตั้งรับต่อไปหากในอนาคตนะครับยูเครนสามารถยึด Urozhaine ได้ แอดมินก็ยังมองว่าทางยูเครนเนี่ยอาจจะยังไม่รุกมาที่ซาวิสเน่เลยอาจจะมีการเคลื่อนกำลังครับมาทางตะวันตกของสตาโรเมออสกี้และเข้าเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้ก่อนหากทางยูเครนนะครับเคลื่อนกำลังลงมาที่ซาวิสเน่เลยก็มีโอกาสที่จะถูกตีขนาบจากกำลังรบของทางรัสเซียด้วยเช่นกัน การรุกของทางยูเครนนะครับอาจจะต้องมีการเคลียร์พื้นที่เป็นแนวยาวก่อนจะทำการรุกต่อไป เหตุการณ์ที่สี่ครับเกิดขึ้นที่ภูมิภาคซาปอริเซีย โดยมีรายงานที่น่าสนใจออกมานะครับที่หมู่บ้านโลโบติเน่โดยวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมครับมีการรายงานว่าทางยูเครนสามารถยึดพื้นที่บริเวณนี้ครับเป็นพื้นที่สีฟ้าเข้มซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของหมู่บ้านโลโบติเน่การยึดพื้นที่ของทางยูเครนในครั้งนี้นะครับก็มีผลต่อเนื่องหลังจากทางยูเครนครับเข้ายึดพื้นที่ทางตอนเหนือของหมู่บ้านโลโบติเน่ได้แล้วมีการรายงานครับว่าทางยูเครนนั้นได้มีการส่งกำลังครับเข้าโจมตีพื้นที่บริเวณทางตอนเหนือของหมู่บ้านโลโบติเน่แต่การโจมตีดังกล่าวนะครับถูกทางรัสเซียสกัดกั้นส่งผลให้แนวรุกของทางยูเครนครับจำเป็นจะต้องถอนกำลังออกจากการเข้าตีหมู่บ้าน Urozhaine ก็เป็นสัญญาณที่ดีของทางยูเครนนะครับว่าหลังจากทางยูเครนทำการเข้าโจมตีหมู่บ้านโลโบติเน่อยู่หลายครั้งและการที่ทางยูเครนเข้าถึงตัวหมู่บ้านแสดงให้เห็นว่าแนวป้องกันของทางรัสเซียอาจจะเริ่มมีปัญหาคาดว่าการรุกของทางยูเครนจะยังไม่หยุดแค่นี้ครับและทางยูเครนน่าจะมีการโถมกำลังเข้ายึดหมู่บ้านโลโบติเน่ในอนาคตแน่นอนเหตุการณ์สุดท้ายครับเกิดขึ้นในภูมิภาคเคอร์ซอน โดยมีการรายงานออกมาครับในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับว่าทางยูเครนเนี่ยสามารถยึดพื้นที่ได้เพิ่มเติมครับมีการรายงานนะครับว่าทางยูเครนได้มีการส่งกำลังข้ามแม่น้ำนีเปอร์และมายึดเกาะกลางครับซึ่งเกาะกลางนี้นะครับก็มีแม่น้ำสองสายไหลผ่านสายแรกครับเป็นแม่น้ำสายหลักอย่างนีเปอร์สายที่สองนะครับเป็นแม่น้ำอย่างแม่น้ำคอนกาพื้นที่บริเวณนี้จึงเป็นเกาะกลางนะครับมีการรายงานว่าทางยูเครนเนี่ยส่งกำลังลุกเข้ามายึดพื้นที่บริเวณนี้ได้แล้วและทางยูเครนกำลังส่งกำลังพลครับข้ามแม่น้ำคอนกาเข้ามาปะทะกับทางรัสเซียบริเวณทางตะวันตกของเมืองโคซาชิลาแฮรีก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่ากองกำลังของทางยูเครนที่ข้ามแม่น้ำคอนกาเนี่ยจะสามารถปักหลักและลุกเข้ามาที่โคซาชิลาแฮรีแม้ว่าจะมีการอัปเดตสถานการณ์นะครับในช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมแต่แหล่งข่าวเนี่ยมีการรายงานออกมาว่าพื้นที่บริเวณนี้น่าจะมีการอัปเดตข้อมูลล่าช้าและมีการคาดกันของแหล่งข่าวนะครับว่าบางทีปัจจุบันนั้นกองกำลังของทางยูเครนอาจจะเข้าตีโคซาชิลาแฮรีอยู่ณเวลานี้เราก็ต้องคอยดูอัปเดตสถานการณ์กันต่อไปครับสำหรับพื้นที่บริเวณนี้ โดยสถานการณ์ในปัจจุบันครับทางยูเครนประสบความสำเร็จในการรุกหลายจุดครับทั้งในภูมิภาคเคอร์ซอนซาปอริเซียและก็โดเนตมีเพียงแค่สถานการณ์ในภูมิภาคคาคิฟนะครับที่ทางรัสเซียเนี่ยได้มีการยึดพื้นที่เราก็ต้องคอยอัปเดตสถานการณ์กันต่อไปครับว่าการรบจะเป็นไปทิศทางใดขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ